อื้อหือ ท้องใหญ่มากๆเลย กาแฟ กาแฟเอ้ย แอบดู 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 แอบดูกาแฟ กินน้ำ กินน้ำเหรอลูก <laughs> มอง ไม่ได้ถ่ายเข้าไปเห็นข้างในเนี่ย พี่นา พี่นานะ ขอโทษนะ พี่นาดู ดูนมเขาอะค่ะ คือนมเขานี่แบบว่า โอ้โห พร้อมที่จะให้ลูกกินแล้วอะค่ะ คือแพะใกล้คลอดไม่ใกล้คลอดนะ ก็ดูตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่า โอ้โห เขาพร้อมที่จะรองรับลูกเขาแล้วค่ะ กาแฟเป็นแม่แพะที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดเนาะ นมดีจริงๆค่ะ มีน้ำนมให้ลูกกินเหลือเฟือนะคะ ถ้าออกมาสองนะ ถ้าออกมาสองตัวนะคะ ก็ขออย่า สวัสดีค่ะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วเนาะ บ่ายๆแบบนี้นะ แดดแรงมากๆเลยค่ะ พี่นาก็จะพาพี่ๆน้องๆเนาะมาดูอ่า บ้านของแพะที่พี่นาทำไว้เพื่อที่จะให้เจ้ากาแฟคลอดลูกนะคะ เดี๋ยวดูเจ้ากาแฟกันเล็กน้อยนะคะ ดูกาแฟ กาแฟท้องใหญ่มากๆเลยนะ แล้วก็โอ้โห นี่กินไม่หยุดเลยค่ะ แดด แดดแรงมากเลยค่ะ ข้างในเขาจะร่มนะคะ แต่ตรงนี้จะเป็นแดดเนี่ย โอ้โห ใหญ่มากอะ จ้ะ นี่มาดูบ้านเขาเนาะ มาดูบ้านแพะนะคะเนี่ย อันนี้คือเป็น เป็นบ้านที่จะให้เขาคลอดลูกอะค่ะ อ่า ช่างกำลังทำอยู่เนาะ เนี่ยก็ซื้อ อ่า ซื้อตะข่ายฟ้ามากันยุงให้นะคะ ส่วนไม้นี่ก็ตัดเอาบ้างนะในไร่ในสวนเนาะ เป็นไม้ไผ่บางไม้อะไรบ้างนะ ก็เอ่อไม่อยากลงทุนเยอะเนาะ เนี่ย ดูนะคะ เดี๋ยวพาชมข้างในนะคะ อันนี้ทำไว้รองรับเจ้ากาแฟกับลูกน้อยที่จะเกิดมาเลยนะคะ ถ้าเขา คลอดแล้วอ่ะ เออ พี่นาก็จะย้ายเขามาอยู่ที่นี่เลยนะคะ จะย้ายมาตอนนี้เลยเขาก็ไม่ยอมค่ะ เขายังติด อ่า คาปูกับลาเต้อยู่เนอะ เขากำลังยังร้องคิดถึงกันอยู่ เดี๋ยวให้เขามีลูกใหม่แล้วเขาก็จะทิ้งไอ้สองตัวแล้วค่ะ <laughs> เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย พี่นาก็ทำเป็น อ่า ติดมุ้งกันยุงแบบนี้เลยนะคะ ข้างบนก็เป็นกระเบื้องค่ะ กระเบื้องที่เราไม่ใช้แล้วนะ แต่ว่าสภาพยังดีอยู่นะ ไม่ ไม่ร้าวไม่แตกนะคะ กันฝนได้อย่างดีเนี่ยค่ะ ก็ลงทุนวันนี้ก็สองร้อยบาทนะคะ สำหรับซื้อ อ่า ตะข่ายฟ้าสีฟ้าเนี่ยนะ ม้วนหนึ่ง สามสิบเมตรเนาะ สองร้อยบาทค่ะ แค่นั้นเอง อย่างอื่นไม่ต้องลงทุนนะคะ เนี่ย ข้างหลังก็บรรยากาศดีๆค่ะ ข้างหลังเนาะ ข้างหลังนี่ก็ ติดตะข่ายหมดค่ะ ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวยุงนะคะ ก็อยู่ใต้ร่มมะขามใหญ่เนาะ บรรยากาศดีๆค่ะ เย็นลมพัดผ่านนะคะ ก็เนี่ยสภาพเป็นแบบนี้เลยนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่แล้วเสร็จข้างนอกนี่ก็เนี่ยข้างนอกก็จะเป็นระเบียงนะคะ เป็นระเบียงเพื่อที่จะออกไปออกไปกินอาหารนะคะ จะให้เขาแบบว่าเราจะให้อาหารตรงนี้นะ เราจะให้เขาออกไปกินอาหารข้างนอกนี่นะคะ มีประตูเข้าไปนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโรงนอนเป็นที่นอนให้เขานะ ตรงนี้ก็จะทำเป็นอ่า ทำเป็นอ่าเป็นแคร่สูงขึ้นมาสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าแพะเขาไม่นอนกับพื้นนะคะ แพะเนี่ยจะไม่นอนกับพื้นนะ แพะเขาสะอาดนะ เขาจะนอนบนบนแคร่บนไม้บนเตียงต่ำๆที่เราทำให้นะ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นเป็นแคร่ต่ำๆนะ ไม่ต้องสูงนะ คือพ้นจากดินมาสักประมาณอ่าสองฝ่ามือนะ ไว้สำหรับลูกของเขาก็สามารถอ่าขึ้นมานอนกับแม่ได้นะคะนี่ เตรียมแล้วค่ะ เตรียมอ่าเกลี่ยดินเตรียมอะไรแล้วนะคะ ก็คาดว่า คาดว่าไม่สิ้นเดือนนี้ก็ ประมาณเดือนหน้านะคะ ถ้าพี่นานรับไม่ผิดเนาะ เพราะว่าแพะเนี่ยเขาจะท้องแค่ประมาณสี่เดือนกว่าๆสี่เดือนกว่าเล็กน้อยนะสำหรับที่พี่นาเคยเจอมานะ ไม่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 หนีไปยังไงนะไม่เกิน เนี่ย ข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย เนี่ยข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้ก็เอ่อทำเป็นที่ใส่อาหารให้เขานะคะ เนี่ย ก็ ให้เขาเดินมากินอาหารได้กลางคืนก็จะมี มุ้งปิดลงมากันยุงเหมือนเหมือนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอยู่ในไร่ในสวนยุงจะเยอะเนาะถ้าเราไม่ทำอย่างนี้นะเดี๋ยวยุงกัดแล้วก็เป็นโรคโน่นโรคนี่เนาะ นี่ โซนนี้ก็จะเป็นโซนแพะทั้งหมดเลยนะคะนี่ ของใหญ่มากๆเลย กาแฟ กาแฟเอ้ย แอบดู แอบดูแอบดูแอบดูกาแฟกินน้ำกินน้ำเหรอลูก <laughs> มอง ไม่ได้ถ่ายเข้าไปเห็นข้างในเนี่ย พี่นาพี่นานะขอโทษนะพี่นาดูดูนมเขาอะค่ะ คือนมเขานี่แบบว่า โอ้โหพร้อมที่จะให้ลูกกินแล้วอะค่ะ คือแพะใกล้คลอดไม่ใกล้คลอดนะก็ดูตรงนี้เลยนะคะเพราะว่าโอ้โหเขาพร้อมที่จะรองรับลูกเขาแล้วค่ะ กาแฟเป็นแม่แพะที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดเนาะ นมดีจริงๆค่ะมีน้ำนมให้ลูกกินเหลือเฟือนะคะถ้าออกมาสองนะ ถ้าออกมาสองตัวนะคะ ก็ขออย่าเป็นแฝดสามละกัน แฝดสามเมื่อไหร่ยายนายายนาต้องเป็นแม่นมอีกอีกแน่นอนนะ พี่นาจะต้องซื้อนมมาป้อนเขาเองอีกหนึ่งตัวแน่เลยนะเพราะว่าแพะมีนมสองเต้านะคะ โอ้ย ดีใจตื่นเต้นนะดีใจตื่นเต้น <laughs> แล้วไม่รู้ว่าฟุกหรือเปล่านะ คิดว่าคาปูก็ท้องด้วยนะ เออ ไม่รู้ไปไปไปท้องตอนไหนเนี่ย ไม่แน่ใจคาปูเหมือนกัน โอ้ย จ้ะพี่นาก็พาชมเนาะ พาชมมาบ้านแพะนะที่กำลังทำอยู่นะเนี่ย ช่างก็กำลังตัดไม้ในไร่อยู่นะคะ เดี๋ยวก็จะเอามาทำตรงนี้จ้ะ จ้า ห้านาทีกว่าๆจะหกนาทีแล้วจ้ะพี่นาก็ขอขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะเป็นคลิปพาชมอ่าห้อง ห้องห้องอ่า ห้องแม่ลูกอ่อนเนาะ ห้องแม่ลูกอ่อน จ้ะและพบกับพี่นาบ้านสวนฟาร์มใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ